สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงธากาประเทศบังกลาเทศ ว่าสื่อท้องถิ่นหลายแห่งในบังกลาเทศ รายงานโดยอ้างข้อมูลด้านการสอบสวน ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากการประท้วงต่อต้านรัฐบาลในบังกลาเทศ เพิ่มเป็นมากกว่า 90 ราย ในจำนวนนี้รวมตำรวจอย่างน้อย 14 นาย และมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกหลายร้อยคนค่ะ โดยเฉพาะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ จากการที่บรรดานักศึกษายกระดับแคมเปญประท้วงต่อต้านรัฐบาล เป็นการแสดงอารยะขัดขืนทั่วประเทศ เพื่อเพิ่มแรงกดดันให้กับนายกรัฐมนตรีชีคฮาซินาลาออกจากตำแหน่ง ขณะที่รัฐบาลบังกลาเทศนะคะ พยายามควบคุมสถานการณ์ด้วยการประกาศเคอร์ฟิวครั้งใหม่ หลังตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา มีรายงานการจับกุมผู้ประท้วงแล้วมากกว่า 10,000 คน ขณะที่ด้านฮาซินานะคะ ก็ยื่นข้อเสนอเจรจากับแกนนำผู้ประท้วงที่ส่วนใหญ่เป็นนักศึกษา แต่ก็ไม่ได้รับการตอบสนอง โดยผู้ประท้วงนะคะยื่นคำขาดว่านายกรัฐมนตรีต้องลาออกจากตำแหน่งเท่านั้นค่ะ ด้านนายโฟเคอร์เติร์กนะคะ ซึ่งเป็นข้าหลวงด้านสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติ หรือว่า UN เรียกร้องให้คู่กรณีทุกฝ่าย ถอยห่างจากการใช้ความรุนแรงต่อกัน และแสดงความวิตกกังวลว่าการเดินขบวนประท้วงครั้งใหม่ในวันจันทร์ที่ 5 สิงหาคมนี้ จะนำมาซึ่งความสูญเสียเป็นวงกว้าง อย่างไรก็ตามนะคะ นายอานิซุสฮุกเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบังกลาเทศค่ะ กล่าวว่ารัฐบาลอดกลั้นถึงขีดสุด มิเช่นนั้นความสูญเสียจะเกิดขึ้นเป็นวงกว้างมากกว่านี้ ส่วนด้านกองทัพบังกลาเทศนะคะ ก็เผยแพร่แถลงการณ์ของพลเอกวาเกอร์อุสซามัน ประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมคนปัจจุบัน โดยยืนยันนะคะว่ากองทัพบังกลาเทศ คือสัญลักษณ์แห่งความเชื่อมั่นของประชาชนค่ะ